ไป มาเม็ดมาเม็ดไว้ไว้ ดีใจ ขวาเอมองตาขวา ขวา ขวา น้ำเงิน ไอ้บูวินแดง3 ยกเอา ไอ้หนุ่มผมยาวนี่ อันนั้น นั่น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 มันเข้าแกว่นเนาะ ฟังกรรมการอยู่กันเอาเยอะ ระวังหัว ไอ้ตักโซระวังหัว ไอ้โบวิน ไอ้ตุ้มผูบออกวะเฮ้ย เอา อันนี้นะ นี่นะ เฮ้ยชกเต็มที่นะเว้ยเฮ้ย เฮ้ย ชกให้เต็มที่หน่อย เฮ้ยอะไรวะอะไรวะ เอาเต็มที่หน่อยเธอ เฮ้ย เอาจริงจะเอายังไงเอายังไง เอาพอมัน เอายังไง พอมันจะเอาจะใดพอมัน เอาเอ้ยเอาเอ้ยเอา ถอนขาดไปเลยเฮ้ย เอ้ย ลูกบนลูก เอาพอวันอันนั้นต้อง เฮ้ย หานี่ว่าเฮ้ยเอาจะได้หาว่าละหาว่าละ เอาละ แววแวเอ้ยไอ้เวนเอ้ย เอาไปคนละ200พอ ตาศูนย์ออกตัวหนึ่ง เอาไม้ใหม่มาดิ ยกที่หนึ่งมา โทโทโท โทแม่กันแม่โท เอาละเมธาจอ เมธาจอชิโก้ไฟแดงยิกยัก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  มาไอเมธาจอชิโก้ชิโก้เมธาจอต่อไปโอ้ยเอาละตีเลย เอาพยายามไอเมธาจอไอชิโก้ตาม ตามตามตามเอาไป ไอชิโอเอาละดิ เมธาจอเมธาจอ มา ใครจะโดนของใคร กรรมการวิ่งเลยกรรมการวิ่งหนีกลัวนักมวย เอายังไงเอายังไงชิโก้ เมธาจอเมธาจอ ฝ่ายน้ำเงินรวมสีน้ำเงินมา โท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 เตะขวาพับในหนึ่งทีชิโก้ ยึกยักยึกยักยึกยัก ยึกยักยึกไอ้ ยังไม่ถึง ยังไม่ถึงยังไม่ถึงยังไม่ถึงเข้าใกล้ๆเข้าใกล้ๆคุณชิโก้คุณชิโก้คุณเมธาจอโทโทโท อะไรหรือสิอะไรเอาแล้วคุณเมธาจอคุณเมธาจอคุณชิโก้คุณชิโก้แข้งโอยเก็บโดนเก็บโดนไปค้างเก็บโดนมาเอาเอ้ยยังไม่ถึงยังไม่ถึงเข้าใกล้ๆเข้าใกล้ๆเฮ้ย เอาเมธาจอเมธาจอโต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  อะไรอะไร เฮ้ยยังไม่โดนลุกขึ้นมาไอ้ชิโก้ ลุกขึ้นมา เฮ้ย ลุกมาเฮ้ย หาว่าอะไร อยากให้ชกกันอย่างอี้แล้วบ่เฮ้ย เอาไปคนละ 20 บาทพอ